วันนี้พามาชมที่พัก The Tryst River Kwai ครับ แบบที่ไม่ต้องนอนแพ เข้ามาก็จิบ Welcome Drink ก่อนครับ เป็นน้ำพันช์ห้องที่นี่น่าสนใจทุกประเภทเลยครับ แต่วันนี้ผมเลือกห้องแบบ Panoramic Garden View นะครับ จะเป็นห้องมุม วิวที่ได้จะอลังการขนาดนี้เลย ห้องนี้พิเศษที่เราสามารถอยู่กันได้ 5 คนเลยครับ จะมีชั้นลอยอยู่ตรงนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบเลยครับ มาแต่ตัวก็อยู่ได้ อีกจุดที่ต้องถ่ายรูปเลยก็คือมุมสระว่ายน้ำของห้องนี้ครับ วิวดีเกิน พามาดูห้องน้ำกันบ้าง กว้างมาก ฝักบัวให้เป็น rain shower มาด้วยครับ ด้านนอกก็จะมีเป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ถ่ายกันครับ ตรงใกล้ๆกับลานจอดรถก็จะมีน้องห่านให้ดูเล่นด้วย พามาเดินชมแพกันบ้าง ทางลงแพที่นี่ค่อนข้างชันนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้สูงอายุ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำกลางจากแม่น้ำแควน้อยครับ หิวแล้วครับ ก็สั่งหมูกระทะจากที่พักมากิน เพราะทางเข้าออกของที่นี่ค่อนข้างจะมายากนะครับ กินที่นี่เลยง่ายสุด นอนแล้วตื่นมากินกันต่อครับอาหารเช้า ก็เป็นอาหารเช้าแบบโรงแรมทั่วไปครับ ได้ทำแพนเค้กเป็นชื่อช่องด้วยครับ ไม่รอด